สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับ สิบ บนสูตรที่สองนะครับผมนะแนวทางย้อนหลัง สิบ งวดด้วยกันนะครับ สูตรนะครับ สิบ ครั้งที่ สาม หน่วยครั้งที่สามนะครับบวก ห้า คงที่ สิบสาม หน่วย สาม บวก ห้า คงที่นะครับหนึ่งมีนาครับผม ห้า ห้าเป็นสิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับบวกห้า สาม แปดหลักสิบเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มานะครับหนึ่งอ่าสิบหกมีนาครับผมห้า ห้าเป็นสิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับบวกสี่ สอง สองหลักสิบเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มานะครับ วันที่หนึ่งเมษายนนะครับผมเก้า หกเป็นสิบห้าเอาห้าบวกห้าเท่ากับสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับบวกสอง เจ็ด ศูนย์หลักสิบเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับ วันที่สิบหกเมษายนนะครับเก้า สาม สิบสองเอาสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับบวกเจ็ด แปด เจ็ดหลักสิบเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มาสองพฤษภานะครับผมเจ็ด แปดเป็นสิบห้าเอาห้าบวกห้าเท่ากับสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับบวกสอง เจ็ด สองหลักสิบเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขสองเอ้ยศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับผม วันที่สิบหกพฤษภานะครับผมเก้า แปด สิบเจ็ดนะครับเอาเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองได้สองเป็นเลขดับบวกห้า เจ็ด เก้าหลักสิบเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับหนึ่งมิถุนายนนะครับผมเจ็ด หกเป็นสิบสามเอาสามบวกห้าเท่ากับแปดได้แปดเป็นเลขดับบวกเก้า เจ็ด สองหลักสิบเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับ แปดไม่มาสิบหกมิถุนาเจ็ด แปดเป็นสิบห้าเอาห้าบวกห้าเท่ากับสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับบวกแปด หก หนึ่งหลักสิบเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับแล้วก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมสี่ เจ็ดเป็นสิบเอ็ดเอาหนึ่งบวกห้าเท่ากับหกได้หกเป็นเลขดับบวกห้า หนึ่ง เจ็ดหลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับวันที่สิบหกกรกฎาคมหนึ่ง หนึ่งเป็นสองเอาสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ